Concept Physical Sun Protection นะคะ เป็นสีเบจ SPF 50 PA 3บวกน่าเอามาทำทดสอบมาก เพราะอย่างแรกเลยเขาบอกว่าเป็นครีมกันแดดสูตร Physical ที่สะท้อนแสง 100%เต็มนะคะ ตรงนี้เขาบอกว่าอย่างนั้นจริงๆ อ่ะและด้วยความที่เขาบอกว่าเขาเป็นกันแดดรองพื้นน้ำตบนะจ๊ะ การรีวิวเนื้อครีมของเจนั้นก็เลยจะต้องตบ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 นะคะคุณเราก็จะลองตบบนหลังมือของเราดูก่อนนะคะ ว่าตบแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ จะเห็นได้ว่ามันแตกตัวออกมาเป็นน้ำจริงๆอะน้ำตบจริงๆค่ะคุณ สรุปการใช้งานทั้งหมดนะคะของกันแดด Concept Physical Sun Protection นะเนื้อเป็นกันแดดผสมรองพื้น แล้วก็เนื้อ water drop เวลาใช้อย่าลูบให้ลงปุ๊บแล้วค่อยๆ tap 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 มันจะกระจายแล้วแตกเป็นน้ำเห็นปะมันจะแตกเป็นน้ำ
แตกตัวเป็นน้ำใช่ ใช่ค่ะ
นั่นแหละคือวิธีใช้ของมันนะคะ แล้วก็เนื้อเนี่ยดูมีความเหมือนจะมันแต่ไม่มันว่ะจากผลที่ทดสอบตะกี้นะไม่มันนะคะ
ไม่มัน
แล้วก็ มันจะทำให้หน้ามีความขาวขึ้นหน่อยนึงนะ อย่างที่สองก็คือประสิทธิภาพการกันแดดดีมากเนี่ย60 นาทียังเป็นสีเหลืองอยู่เลย คือดีมากนะคะ คือประสิทธิภาพของมันคือ 60 นาทียังเป็นสีเหลืองอยู่ในขณะที่อีกข้างที่ไม่ทากันแดดเป็นสีชมพูแล้วนะ ซึ่งก็ตั้งแต่ทดสอบมาก็มีไม่กี่แบรนด์ที่ทำได้ถึง 60 นาทีนะคะข้อสรุปของคอนเซปต์นะคะ ถือว่าโอเคมากนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองใช้เนี่ย เดี๋ยวเจ๊เขียนที่ซื้อแหล่งซื้อกับราคาไว้ให้ใต้นี้ แล้วก็ใน description แล้วกันนะคะ จบไปแล้วนะอีกหนึ่งตัวกับครีมกันแดดนะคะ ก็พยายามหาที่แบบว่าเฮ้ยยังไม่เคยทำมาทำให้ดูเนาะ